โอเคเนาะพี่น้อง แม่น้องปามี่ก็ขอกราบคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่น้องปามี่อีกแล้วหน้าสิหย่อๆแหน่พี่น้องฮ้อนแดดมื้อนี้ก็ได้ โดยแม่น้องปามี่ก็ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มาหาเอื้อยอีกคนหนึ่งแต่ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ลองเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องปามี่ก็เพิ่งมาหาเพิ่นครั้งแรก โดย โอเคเนาะพี่น้องเข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็ได้มาหาเอื้อยเพิ่นก็เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือร้านเสริมสวยเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็เปิดร้านเสริมสวยได้เอื้อยเพิ่นก็เนาะพี่น้อง โอเค เข้าไปหาเอื้อยเพิ่นเลยนี่คือร้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็สิเปิดแต่โดนเติบแหละเบิ่งนี่เครื่องเต็มขนาดนี้อ้าวเอื้อยสบายดี
เจ้าสบายดี
โดย เอื้อยเฮานี่ก็งามเนาะ
นะแม่นบ่
งามงามปานนั้นเพิ่นก็มาเปิดใจเนาะพี่น้อง โอเคอ้าวกล้องมันก็เละเละโอเค เอื้อยชื่อหยังเนาะ
ชื่อสาวแหล่
สาวแหล่อายุจักปีเด้
อายุ37 38นี่ได้ล่ะ
37 38
คันสิเว้า4 50เบิ่งเฒ่าโพด <laughs> เอา 37 38 เอา
บ่ ตอนนี้ ไอ้อายุส่ำนี้ก็สิประมาณว่า อายุแบบเป็นสาวเต็มโตประมาณนี้แหละ <laughs> เป็นสาวใหญ่
แม่ นๆ สาวใหญ่สาวใหญ่กลางคน
สาวใหญ่แม่น แม่นสาวใหญ่เอื้อยเพิ่นก็เนาะ
สาวใหญ่กลางคน
ได้ยินข่าวว่าเปิดใจบ่เอื้อย
เปิดอยู่เปิดอยู่
โดย เปิดใจได้จักมื้อแล้วเอื้อย
หากะ4-5มื้อนี่แหละ
อ๋อ เป็นแนวใดมีคนทักเข้ามาคุยอยู่บ่
ยังบ่เห็นยังบ่เห็น
ยังบ่ทันมีอยู่เนาะอ๋ออ๋อ เอื้อยก็เปิดร้านเสริมสวยเนาะ
แม่น
เป็นแนวใดลูกค้าหลายอยู่บ่
ช่วงนี้เขาคาเกี่ยวข้าวก็บ่หลายปานใด
อ๋อ
แต่ยามงานพู้นแหละสิพอได้
อ๋อ
พอได้เรื่อยๆแต่ว่ายามเกี่ยวข้าวก็ยังเงียบแน่
อ๋อ เอื้อยน่ะเป็นผู้สาวหรือว่าแม่ฮ้างแม่หม้าย
แม่ฮ้าง
เป็นแม่ฮ้างเนาะ
แม่น
อ๋อ ได้ลูกจักคนละเอื้อย
ลูกสามแหละ
ลูกสามคน อ๋อลูกเอื้อยไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
อ๋อ คนใหญ่อายุจักปีเอื้อย
10 12 13เลยเด้13แหละ
อ๋อผู้ใหญ่ก็13เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ใหญ่
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายอ๋อ อันเอื้อยนี่ หาคู่เนาะถ้าเอื้อยจะคบนี่อายุจักปีเอื้อย
ก็เอาสำรุ่นราวคราวเดียวหรือว่าใหญ่กว่าเฮาก็ได้แต่ว่าไปได้มาได้บ่ถึงกับว่าเฒ่าหลาย
ประมาณจักปีหาจักปีเอื้อยสิคบนี่นะ
40-50 60 40-50ก็ได้
เอาอันสี่
50 ปลายแบบ
เอา30ขึ้นไปหรือว่า
แม่30ขึ้นไปอะ
ขึ้นหา60สิเนาะ
แม่น
อ๋อ โอเค
คันว่าเฒ่าก็เฒ่าให้ไปได้มาได้
โดย
คันเฒ่าหลายก็ มันสิลำบากเจ้าของ
โดย อ๋อ อ่า ว่าสิเสียงรถแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่า
แม่นแคมทางใด
ร้านเพิ่นแคมทางก็อยากเสียงดังแหน่
แคมทางน่ะเสียงดังแน่
ก็เว้าสิบ่ค่อยได้ยินปานใด
จะได้ยินเสียงรถหลายกว่าบ่
โดย
แม่น
สมมุติว่าเอื้อยสิคบนี่คบคนทางใดน้อ
ส่วนหลายก็อยากได้แถวแถวอัน นอกๆแหละแถว ฝั่งทอกฝั่งไทยบ่หรือว่าแถวอัน
ต้องเลือกบ่เอื้อยหรือว่าต้องคนอยู่หั้นอยู่นี่เอื้อยต้องเลือกอยู่บ่หรือว่าทางใดก็ได้
นอกๆ ก็บ่ ก็ทางใดก็ได้แต่ว่าบ่ก็ถามว่าเลือกบ่ในก็บ่นั่นเราก็ต้องลงคุยกันไปก่อนว่าซั่นซะ
โดยสรุปแล้วก็เอื้อยเพิ่นก็ ทางใดก็คุยได้แม่นบ่แต่ว่าคุยกันรู้เรื่องเข้าใจก็คุยกันได้เนาะ
แม่น คุยกัน
โดย อ๋อ
ต้องลมกันก่อน
โดย
ก็บ่ทันว่าเอาโลดว่าซั่น
โดย แต่ว่าเอื้อยก็มีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่เนาะ
มีไร่นาแหละมีแต่ไร่นาพ่อแม่เลยก็บ่มีคนเฮ็ดว่าซั่นซะ เพราะว่าเอื้อยคนเดียวแต่ถ้าเอื้อยไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาผัดก็ยากผู้เฒ่าอีก
อ๋อ
เอื้อยก็เลยเลือกว่าเออเราต้องอยู่ร้านเสริมสวย
อ๋อ
หาเช้ากินค่ำ
แต่ว่ามีไร่นาก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
แม่ไร่นาก็ของพ่อแหละของพ่อแม่
อ๋อ แต่ว่ามีคนเฮ็ดแล้วแล้วว่าแนวใด
บ่มีเขาเฮ็ดเขาก็เอาข้าวอิหยังข้าวขี้ลานหั้นนะให้
อ๋อ
มันกินบ่ได้แล้วเราก็ย่าบ่ให้เขาเฮ็ด
อ๋อ
อีกอย่างเฮ็ดแล้วเขาก็บ่ซ่อมแปลงอิหยังว่าซั่นซะอยากเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดล้าๆแบบเฮ็ดแบบ
อ๋อๆโดย
บัดถึงยามได้ข้าวแล้วเอาข้าวขี้ลานให้
โดย
แบบบ่สัตย์ซื่อหั้นนะ
อ๋อเขาเอาข้าวงามบ่งามมาให้เราเราก็
ก็บ่ถึงว่า
บ่อยากให้เฮ็ดแหล้วเนาะ
แม่นหนึ่งมาผัดข้าวมันก็เอามาเราก็กินบ่ได้มันขิว
แม่นๆๆ อืม
มันขิวมันหยัง เฮากินบ่ได้
อ๋อ
ก็บ่ได้ให้ไผ
อันนี้ก็ร้านเพิ่นเนาะพี่น้อง
แม่น
เอื้อยเปิดร้านนี้ได้จักปีแล้วเอื้อย
4 ปีเด้ เข้าปีที่ 4 เลย
อ๋อ เปิดอยู่นี่นะ
แม่น
อ๋อ
เปิดอยู่นี่ ก่อนหน้าก็เปิดอยู่ບ່ອນນັ້ນแหละ เขาอยากขึ้นค่าเช่า บ่มีเงิน
อ๋อ
ก็เลยขอมาอยู่นำเพิ่นนี้ พอได้เงินเลี้ยงลูก
อยู่นี่เอื้อยก็เช่าหรือว่าจั่งใด
เช่าคือกัน
อ๋อ แพงบ่เอื้อยเช่า
ก็ขออยู่นำเพิ่น แบบว่าเฮาให้เพิ่นเดือนละ 500,000 แล้วก็ 600,000 ทั้งค่าไฟ
ต่อเดือนเนาะ
แม่น แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าเอาดอก แบบว่าเพิ่นก็อีต้นว่าซั่นซะ เพิ่นก็อีต้นว่าเฮาผู้เดียวหาเงินเลี้ยงลูก
อ๋อ อ๋อ เอื้อยเป็นเสาหลักเนาะ แบบ
แม่น
หาเงินเลี้ยงลูกสามคนจั่งซี้เนาะ
แม่น
อ๋อ
ก็เอื้อยก็เสนอให้เพิ่นเอง แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังค่ะ เพิ่นอีต้นหั้นแหละว่าซั่นซะเฮาขออยู่นำเพิ่น
แม่น โดย
เดือนละ 5-6 แสน
โอเค เอื้อยกะเคยไปไทยอยู่บ่เนาะ
ไปแต่ยังสาว
ไปแต่ยังสาว
แม่น มีครอบครัวแล้วก็บ่ได้ไป
เฮ็ดเสริมสวยนี่กะได้ดีอยู่บ่เอื้อย หรือว่า
ถามว่าได้ดีบ่ ก็พอได้ลงตลาด แต่ว่ารายจ่ายเฮาหลายกว่ารายรับ
โดย
เพราะว่าเฮาคนผู้เดียวเป็นเสาหลักครอบครัว และทุกอย่างแม่นเฮา เลี้ยงบ้านการเฮือน เฮือนซานแม่นทุกอย่างแม่นเฮา
อ๋อ
ของลูกแม่นเฮา และแม่นเงินนะคะ ที่ว่าเฮาหาเช้ากินค่ำแต่ละมื้อ
ร้านเฮาก็ต้องเช่าเพิ่นเนาะ แม่น ค่าใช้จ่ายเฮาก็หลายแท้ เลี้ยงลูกนำอีก
แม่น แม่น
อ๋อ เป็นหยังเอื้อย สู้ไปนี่แหละ
สู้ได้
แม่น คันบ่สู้ก็เนาะ
แม่น
จักสิเฮ็ดจั่งใด
บ่สู้เฮาแนมเบิ่งข้างหลัง เบิ่งลูกเต้าเฮา มันบ่มีอนาคตใด
แม่น
อย่างน้อยเฮาก็อยากให้ลูกเฮาเรียนจบ อ่านออกเขียนได้ คันแม่นเขาออกโรงร่ำโรงเรียนแล้ว เฮาผัดเบิ่งดูแลยากอีก แต่ละมื้อ
เอาแล้วเอื้อยเลิกกับแฟนได้จักปีแล้วเอื้อย
สิเข้าปีที่ 4
โอ้ โดนแล้วเด้เนาะ เข้าปีที่ 4 แล้ว
ไปเข้าปีที่ 4 แล้ว
เอื้อยก็ยังบ่ทันมีเลยตั้งแต่เลิกกับเพิ่นมาน่ะ
มีคนมาลมอยู่ แต่ว่าความช่วยเหลือเขาก็บ่ได้อิหยังเลย เฮาก็แบบแค่ผ่านๆ หั้นนะ
อ๋อ เคยโอ้ลมกับเพิ่นอยู่ แต่ว่า
โอ้ลมแบบผ่านๆ
มันบ่โอเคแล้วเฮาก็เลยถอยจั่งซี้เนาะ
แม่น แต่ว่าก็บ่ได้ฮ้ายบ่ได้เคียด แต่ว่าเฮาก็ถอย เพราะว่าเฮามีภาระ เป็นคนมีภาระ
โดย โดย
ภาระเฮาหลาย
โดย
แต่เฮาสิสู้สองขามือเปล่านำกัน มันก็เป็นไปบ่ได้
โดย
เฮาคนมีภาระเด้ เราต้องเลี้ยงลูก ลูกเราต้องทำต้องเรียนแต่ละมื้อเลยต้องเตรียมเงินไว้ให้ลูกว่าผู้10,000 15,000นี่
ไปโรงเรียนแต่ละมื้อเนาะ
แม่นคือตอนเช้านี่ผู้ละ10,000อยู่แล้วบัดตอนแลงอีกผู้ละ5,000อีก
สามคนนี่อยู่นำเอื้อยเบิดเลย
แม่น
อ๋อก็ดีเนาะลูกมีก็ดีเนาะเอื้อยที่แบบว่ามีลูกเป็นแรงบันดาลใจให้เราสู้
แม่น
ในการใช้ชีวิตเนาะ
แม่นแม่น
แม่น อ๋อ
อยู่คุมื้อนี่ก็คะแนนเห็นหน้าลูกก็มีแฮงแหละ
แม่น อืม อาทีนี้เราก็รบกวนเอื้อยเพิ่นดนแหล้วเนาะก็ สิลาคลิปเมื่อแล้วเนาะเราก็ได้
อืม
<laughs> เอื้อยเพิ่นสิได้เฮ็ดเสริมสวยต่อเพื่อมีลูกค้ามาอีกเด้นี่
แม่น
โดย เราก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อสบายดีเอื้อย
จ้าเจ้าสบายด
โดยสีบายดี